เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาลองเล่นโหมดใหม่ครับ นี่ อันนี้เกมมันอัปเดตมาใหม่ มันก็มีโหมดใหม่มานะ แต่ผมก็ยังไม่ได้ไปลองเล่นเลยครับ เดี๋ยวเราก็มาลองเล่นกัน บอกแล้วโหมดนี้คือเราก็น่าจะปวดหัวหน่อย มันก็การเล่นนี่คือมันก็แปลกแนวนะ มาลองเล่นดู แล้วก็กดไปตรงนี้เลยครับโหมดพิเศษ แล้วก็มาหาเลือกห้องกัน ดูดิ มันก็มีหลายเซิร์ฟเลยครับ ตอนนี้ก็มี 4-5 เซิร์ฟ แล้วก็เลือกสักเซิร์ฟหนึ่ง มาแล้วดูดิ เราเข้ามาเนี่ยมันก็มีของให้เรานิดหน่อยนะ ถือว่าเป็นของต่อยอด นี่ แล้วก็เปิดกล่องไปดูดิ อันนี้คือเราจะได้เป็นพวกชุดเกราะมา ได้เกราะเหล็กแล้วก็เกราะไฮ นี่ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูของนะว่าคร่าวๆนี่คือมันมีอะไรบ้างเนี่ย ดูดิ อันนี้เหมือนกับว่าเป็นเซิร์ฟส่วนตัวเลย อันนี้ก็เป็นที่จอดรถใช่ไหม ก็เป็นเซิร์ฟส่วนตัวเนี่ย นี่ แล้วก็มาเก็บชุดเกราะที่เราได้มาเมื่อกี้ครับ แล้วเก็บไป นี่ ดูดิ แล้วของแต่ละอย่างนี่คือมันก็มีน้ำหนักด้วยครับ สมมติว่าถ้าเราเก็บของเยอะๆนี่คือเราก็จะวิ่งช้ามากครับ มันก็ทำมาเป็นแบบนี้นะ ดูดิ อันนี้ก็มีเป็นคนขายปืน แล้วตรงนี้ก็มีปืนดูดิ เป็นชั้นวางปืนเลย ข้างในนี้ก็เข้าไม่ได้นะ มาลองดูครับว่ามันขายอะไรบ้าง ดูดิ อันนี้เป็นอาวุธ นี่มันก็จะมีปืนทั่วไป แล้วก็จะมีกระสุน อุปกรณ์ แล้วก็พวกของอื่นๆ นี่หูย แต่ว่าของแต่ละอย่างนี่คือมันใช้อะไหล่เยอะมากอ่ะ เราเริ่มมานี่คือมันก็ให้อะไหล่ 50,000 นะ แต่ก็ดูปืนดิ โอ้โห AK นี่คือ 24,000 M7 ก็ 23,000 เอาเรื่องว่ะ ผมว่าเราซื้อสักเซตหนึ่งนี่คืออะไรก็น่าจะหมดแล้วนะ 50,000 เนี่ย ไปนี่ก็มาลองซื้อดู มีขายพวกของแต่งด้วยครับ ซื้อมา อันนี้ก็เริ่มเป็นขายพวกคูปองแล้ว แล้วก็ใช้ของฟรีพอ นี่ อันนี้ก็ได้มาเลยครับ เราได้ปืน M7 มา เดี๋ยวมาลองเล่นดู ตอนนี้คือไม่รู้ว่ามันมีโหมดแบบไหนบ้างนะ ตอนนี้มันก็น่าจะมีหลายด่านอยู่ นี่ แล้วก็มาตรงนี้เลยครับ ดูดิ มันก็มีให้เราเลือกมา 3 ห้องเลย 3-4 ห้อง มาแล้ว เฮ้ย โอ้โห อันนี้คือมันสุ่มของให้เราว่ะ แสดงว่าของที่ผมเตรียมมาเมื่อกี้นี่คือเราก็ต้องไปเล่นห้องอื่นนะ แต่ว่าถ้าเป็นห้องนี้คือเราจะแบบเหมือนมันได้ของฟรีอะดูดิ เราได้เซตผสมมาแล้วก็มีปืน Uzi ครับ ไป แล้วก็มาลองเล่นดู นี่ แต่ว่ามันอัปเดตมาใหม่นี่คือ ผมไม่เห็นไอพิกัดว่ะ แล้วก็ ถ้ามีคนยิงนี่คือเราก็จะไม่เห็นครับว่ายิงจากทางไหนนะ โคตรยากเลย เหมือนกับว่ามันจะบั๊กแค่ไอ้นี่ครับ เป็นของ iOS นะ แต่ว่าถ้าเป็น Android ก็น่าจะเห็นปกติอ่ะ นี่แต่เราก็น่าจะเล่นยากหน่อยครับ ไม่มีแบบพวกพิกัดเนี่ย แล้วก็ฟังเสียงปืนก็ยากครับ ไป แต่ว่า ตอนนี้มันมีไอ้นี่เนี่ย ใน minimap มันก็มีเศษเหรียญนะ แล้วก็ลองตามดูครับ เผื่อว่าจะได้ของมาดูดิ นี่ ไม่รู้ว่าจะยิงได้หรือเปล่า แล้วก็มีแค่ปืน Uzi เอง แล้วก็ลองดู นี่ บอกเลยว่าใครที่มีแบบเศษเหรียญนี่คือน่าจะโดนล่า คนก็น่าจะไปล่ากัน แล้วก็ไปครับ ตอนนี้ผมอัปเดตมารู้สึกว่าเกมมันบั๊กเยอะมากอะ รู้สึกว่าเล่นไปแล้วก็แปลกๆเลยนะ ไม่เหมือนเดิมเลย ไม่รู้ว่าอะไรที่บั๊กบ้างเนี่ย หมายถึงว่าตรงนี้ยังมี airdrop นะ มาลองกดดู เฮ้ยโอ้ยดูดิ ตอนนี้ผมได้ปืน AK มาครับ สวย แต่ว่า มีของมาด้วย แต่เราก็ไม่มีกระสุนครับ AK เนี่ย มีแค่10 นัด แต่ก็น่าจะตายนะแต่ยิงคนหนึ่งเนี่ย ไปครับ ถือว่าได้ของฟรีมา แล้วก็เปิด airdrop ได้มา ไป ตอนนี้คือผมเล่นยากมากอะเพราะว่า รอยเท้านี่คือมันก็บั๊กอยู่นะ เราก็ไม่เห็นเลยครับ ดูดิ หน้าจอนี่คือโล่งเลย เฮ้ย เห็นแล้ว นี่ไง แล้วก็ร่วงไป เฮ้ย ตรงนี้ก็มีครับ มา แล้วก็โดดไปหาเลย แล้วฟับ แล้วก็เรียบร้อยร่วงป้าย โอเค ดูดิ อันนี้คือขนาดผมเข้าใกล้ขนาดนี้นี่คืออะไรก็ ยังไม่เห็นรอยเท้าเลยนะ เล่นยากจริง มาแต่ก็ได้ปืนมาครับ เราได้ M7 มา มาดูคนนี้ว่าจะมีของอะไรบ้าง ดูดิ ของในศพนี่คือเป็นสีชมพูเลย แสดงว่าน่าจะเป็นของดี โอ้ย อะไรวะเนี่ย เก็บมาครับ นี่ เฮ้ย ตอนนี้คือมันแจ้งเตือนว่ากระเป๋าผมเต็ม และมันก็วิ่งช้ามาก แสดงว่ามันหนักนะ เอาเรื่องว่ะ วิ่งโคตรช้าเลย นี่ ตอนนี้คือเราเก็บของเต็มตัวครับ เฮ้ย นี่ไง ร่วงไป ตอนนี้คือเราสามารถออกได้ใช่ปะเฮ้ย นี่ไง กดแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็ออกมาได้ แล้วก็มีได้ของเมื่อกี้เนี่ย ดูดิ แล้วก็จะเอาของออกมา นี่ แล้วของนี่คือมันทำอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูว่า เราจะขายได้ไหม นี่ มาที่ตู้หยอดเหรียญเลยครับ อันนี้คือเหรียญอะไรเนี่ย นี่หูย อันนี้ถ้าผมขายไปนี่คือก็ 30,000 อะไร แต่ว่าพอใช้ได้ เราก็น่าจะได้ปืนหนักมากระบอกหนึ่งสัก 30,000 เนี่ย ปะแล้วก็ขายไป นี่ ลองขายดูครับ แต่มันก็มีเครื่องย่อยอยู่นะ แต่ว่าถ้าเราย่อยไปนี่คือเราก็จะได้อะไรมาทันทีอ่ะ เดี๋ยวมาลองย่อยดู นี่ แล้วก็ได้ของมาเยอะอยู่ ไม่รู้ว่าได้อะไรบ้าง โอ้โห ดูดิ อันนี้คือ 72,000 โคตรเยอะ นี่ เอาเรื่องครับ อันนี้ก็ 42,000 นี่ก็คือ 20,000 กว่า ก็ถือว่าอะไหล่นี่คือมันก็หาไม่ได้ยากนะ นี่ ไปครับ ไปฟาร์มต่อนะ อันนี้ผมมาเล่นด่านนี้ครับ ด่านนี้คือเราก็จัดของมาเนี่ย ตอนนี้ผมจัดเป็นปืน M7 มา แล้วก็มาลองฟาร์มดูนะ นี่ แล้วก็ฟาร์มทั่วไปเลยครับ มันก็จะมีพวกกล่องอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วก็ฟาร์มไปดูดิ เราได้ของมา เหมือนกับว่าโหมดนี้คือมันให้เราแบบไปฟาร์มของอะ มาเดี๋ยวมาลองเข้าเมืองดูครับว่าเราจะเจออะไรบ้าง อันนี้ก็เอาปืนหนักมาแล้วนะ ไป นี่ แล้วดูดิ ใกล้ๆผมนี่คือมันมีเศษเหรียญครับ เห็นแล้ว มีคนวิ่งครับ ไป แล้วก็ไปประชิดตัวเลย ดูครับว่าจะมีของอะไรบ้าง และก็เรียบร้อยร่วงป้าย มาดูครับว่าคนที่มันแจ้งเตือนใน minimap เนี่ยมันจะมีของอะไรบ้าง ฟับ นี่คิวบี้ แล้วก็มีเศษเหรียญครับ เอาเรื่องว่ะ นี่ โอ้โห แต่ว่าที่ตัวผมตอนนี้คือใน minimap มันก็ เหมือนกับว่าเศษเหรียญจะอยู่ที่เราเนี่ย แล้วคนมันก็น่าจะมาล่าเราต่อนะ ตอนนี้คือเราก็น่าจะเป็นเป้าหมายต่อไป ไป นะครับว่าเราจะรอดไหม เฮ้ยมาแล้วดูดิ มีคนโดดมาครับและก็เรียบร้อยร่วงไป นี่ จะมีคนมาล่าเราเลยนะ มันก็จะมาเอาเศษเหรียญครับ แต่ว่าตอนนี้คือผมเล่นยากมากอ่ะแล้วก็ ไม่เห็นรอยเท้าด้วยไง แล้วเศษเหรียญก็อยู่ที่เราด้วย มาไม่รู้ว่าจะหนียังไงเนี่ย มาลองดูแล้วกันครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เสียงเท้าก็ไม่ได้ยิน เฮ้ยโอ้โห โอ้โหและคือโดนปืนลูกระเบิดเลยว่ะ แล้วก็ไม่เห็นรอยเท้าด้วยครับเอาเรื่องว่ะ โดนดักเลย นี่ แล้วก็จะเจออย่างนี้เลยครับ มา เดี๋ยวจัดของไปใหม่นะ มาครับรอบนี้คือเริ่มใหม่ตอนนี้ก็เอาเป็นปืน M7 มา แล้วก็เอาพวกหลอดยาพวกนี้มาด้วย ถ้าเราฉีดไปนี่คือมันก็จะวิ่งไวครับ แล้วก็จะมีแบบเพิ่มเลือดนิดหน่อย ไปดูดิ อันนี้คือวิ่งไวมาก บอกเลยว่า ถ้าวิ่งไวอย่างนี้คือน่าจะยิงโดนยากอะ่ะ แล้วก็น่าจะพลิ้วเลยครับจังหวะนี้ นี่ มาดูครับว่ารอบนี้คือเราจะรอดหรือเปล่า แล้วก็ไปแบบมั่วๆนะ ไป เดี๋ยวมาหาที่ไปเลยครับ วันนี้ก็จะมีพวกใช้ปืนหนักเนี่ยแล้วก็มาหาล่ากัน นี่ ตอนนี้ก็ยังเงียบครับแต่เราก็จะประมาทไม่ได้นะ อาจจะมีคนดักแบบเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว และก็เรียบร้อยครับ นี่คนนี้คือเอาคนเบามา ในแมปนี่คือเหมือนกับว่า เราก็ต้องจัดของมานะ นี่ ได้จัดของดีก็โกงไป ตอนนี้ผมก็จัดเป็นปืน M7 มา แล้วก็มาหาล่าต่อครับ นี่ เหมือนกับว่า จะมีตัวไกลๆครับแถวนี้ แล้วก็ตามเสียงไป ตอนนี้คือไม่เห็นรอยปืนนะ แล้วก็ต้องสังเกตเอาเจอแล้ว และก็เรียบร้อยครับร่วงไป โอเค ดูครับว่าจะมีของอะไรบ้าง โอ้โห อันนี้คือปืนหนักหลายกระบอกเลย นี่ เฮ้ย แล้วก็มีของดีด้วยครับ อันนี้คือผมได้หมวกอันนี้มา เราได้หมวกจราจรมาครับ นี่เราก็จะถึกหน่อยนะ โอเค ได้หมวกแล้วก็ได้เสื้อด้วย ไป แล้วก็ได้ยาพวกนี้มาด้วยครับ แล้วก็กลับเข้าเมืองต่อ ตอนนี้คือของน่าจะเต็มตัวแล้วเนี่ย แล้วก็ได้ปืนมาหลายกระบอกมาก กระเป๋าก็เริ่มเต็มเลยนะ เฮ้ย ตอนนี้คือมี airdrop มาครับ ไม่รู้ว่าตกไหน และก็เรียบร้อยครับร่วงไป โอ้ย ไอตัวนี้คือยิงแทบไม่โดนเลยเพราะว่า มันก็ได้ใช้ยาวิ่งไวเนี่ย วิ่งโคตรไว ดูดิ อันนี้คือไม่รู้ว่าได้ของอะไรมาครับ ในศพนี่คือเป็นแบบของสีทองเลย น่าจะเป็นของดี กระเป๋าแล้วก็เต็มด้วย เก็บมา นี่ดูดิ ของทองของม่วง แล้วก็ใส่เซฟเลยครับ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า แต่ก็น่าจะดีแหละ เป็นสีทองเลย โอเค ไปเก็บต่อนะ เดี๋ยวยังมีพวกของสีม่วงเหลือครับ นี่มันมีอะไรบ้างเนี่ย ตอนนี้คือยังไม่ค่อยรู้ครับว่า ของแต่ละอย่างนี่คือมันเอาทำอะไรบ้าง แต่ก็เหมือนกับว่าเอาไปทำ quest ได้ครับ แล้วก็จะแลกของนะ มันก็จะมีได้พวกชุดเกราะอะไรอย่างงี้ ไป แต่กระเป๋าเรานี่คือก็เริ่มจะเต็มเลยครับ เราจะออกได้ไหม แล้วก็น่าจะต้องออกจากไอ้แสงนี้เนี่ย แสงสีฟ้าเนี่ย ตอนนี้มีเสียงปืนครับ ไม่รู้ว่าจากไหน น่าจะแถวนี้เนี่ย เฮ้ย อุ้ย อันนี้คือยัดบ้องเลย แล้วก็เรียบร้อย คนนี้ก็คือของสีทอง อันนี้คือของอะไร ดูดิ นี่ ได้อะไรมาวะเนี่ย กระเป๋าก็คือเต็มแล้วด้วย มาเคลียร์กระเป๋าแป๊บนึง ผมว่าถ้าจะเล่นอย่างนี้คือเรามาทีมดีกว่า ผมว่าเราน่าจะฟาร์มง่ายหน่อยนะ มาคนเดียวนี่คือกระเป๋าเต็มง่ายอะดูดิ ตรงนี้คือกระเป๋าผมก็เต็มละ แล้วก็เก็บของมา อันนี้คือได้บ้องมาครับรอบนี้ แล้วก็ได้ของสีทองมาด้วย ไป เดี๋ยวมาดูครับว่าเหลืออีกกี่นาทีเราถึงจะออกได้ นี่ ตรงนี้คืออีก2นะ มีคนมาครับ เมื่อกี้มันก็วิ่งแถวนี้นะ น่าจะอยู่ข้างหน้าเราครับ ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์สีแดงเนี่ย แต่ก็ยังไม่เห็นตัว นี่ เฮ้ย นี่ไง แวบๆ และก็เรียบร้อยโดนป้องป้าย แอบนักใช่ไหม เฮ้ย ดูดิ คนมาเพิ่มแล้ว โอ้โหย และร่วงหนึ่ง และก็เรียบร้อยครับ ร่วงสอง นี่ไง ไอ้พวกนี้คือมันวิ่งสองเลย นี่ เฮ้ย โอ้โห และหลังมา ของจริง ดูดิ ยิงสบายเลยครับตัวนี้ แล้วก็ไม่เห็นรอยเท้าด้วยนะ แล้วก็ตายฟรีเลย แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับโหมดใหม่นะ มันก็เล่นประมาณนี้ครับ แล้วก็จัดของ แล้วก็ลงไปฟาร์มของนะ แล้วก็ออกมา ของที่ได้มามันก็สามารถไปขายเป็นอะไรเนี่ย แล้วก็มาซื้อปืน นี่ ไม่รู้ว่ามันต้องเล่นยังไงอีก แต่ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ มา แล้วก็ลองไปเล่นได้ครับ มา วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เราก็เจอกันใหม่ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน ไปก่อนละ